มาค่ะทุกคนค่ะ วิมานหนามของพี่ฟ้าวราหะนะคะและพี่เจฟซาร์เดอร์นะคะ ดิฉันจะบอกกับทุกคนเลยว่าดิฉันเริ่มต้นจากศูนย์เลยดิฉันไม่รู้จักวิมานหนามเลยวันนี้ค่ะจะมาเริ่ม react นี้ด้วยกับการที่เพิ่งรู้เลยค่ะว่าวิมานหนามคืออะไร ดิฉันอ่านให้ทุกคนฟังเลยแล้วกันค่ะทำความเข้าใจร่วมกันแล้วก็ทำให้หลายๆคนได้รู้จัก หนังใหม่ของ GDH ที่เป็น Line Up ปี 2025 กันมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ วิมานหนามค่ะชื่อภาษาอังกฤษว่า The Paradise of the Thorn นะคะนำแสดงโดยเจฟซาเตอร์อิงฟ้าวราหะเต้ยพงศกรค่ะเมตตาริกานนท์ค่ะพี่เก่งค่ะและก็สีดาพันธ์พิมลพี่เก่งเล่นด้วยนะคะ Paradise Throne ซึ่งโปสเตอร์หนังคือที่สุด เป็นหนังดราม่าสะเทือนอารมณ์ค่ะบาดลึกสะเทือนอารมณ์ผลงานภาพยนตร์ไทย1ใน4โปรเจกต์ค่ะที่ค่าย GDH นะคะเตรียมนำเข้าร่วมตลาดโลกค่ะในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานครั้งที่ 77 ของผลงานแปลรักขันด้วยใจเธอค่ะของพี่บอสนะคะนฤเบศกูโนโปรดิวเซอร์นะคะวันฤดีค่ะพงศิษฐิศักดิ์ซึ่งจะเข้าฉายในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ มึงกูไม่เคยดูมาก่อนเลยอ่ะมึงภาพมันเลิศว่ะมึงมันเลิศว่ะมันเลิศว่ะวิมานหนามค่ะเป็นเรื่องราวของทองคำค่ะและเสกเต้ยพงศกรค่ะซึ่งเป็นคู่รักเกย์ที่อุทิศตนค่ะทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยค่ะทั้งเก็บเงินกู้หนี้ยืมสินเพื่อสร้างชีวิตร่วมกันค่ะจนมีทั้งบ้านแล้วก็สวนทุเรียนทว่าโศกนาฏกรรมกลับเกิดขึ้นค่ะเมื่อเสกเสียชีวิตกระทันหันและต้องพบกับความจริงที่ว่าชีวิตคู่ของพวกเราไม่ได้ถูกรองรับตามกฎหมายไทยทำให้ทองคำค่ะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะนำมีทรัพย์สินเข้ามาร่วมกับเสกที่ร่วมสร้างกันมาค่ะบ้านและสวนทุเรียนกำลังตกเป็นของแม่เสกซึ่งย้ายมาอยู่พร้อมกับลูกสาวบุญธรรมและคนสวยด้วยเหตุนี้ทองคำจึงต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงวิมานที่ฝันมาครอบครอง เอ้ย ขนลุกมาก ขนลุกอ่ะ นี่คือภาพยนตร์ไทยจริงๆอ่ะเธอเข้าใจปะพล็อตมันไทยมาก เธอเข้าใจคำว่าพล็อตไทยแล้วสิ่งที่ฉันเห็นภาพปะคือฉันไล่ภาพมาอย่างเงี้ยแล้วฉันแบบ เธอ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 มันขนาดนี้เลยเหรอมันขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ย เฮ้ยฉันดีใจอ่ะฉันดีใจที่มีหนังไทยแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยจริงๆค่ะแรงบันดาลใจล่าสุดค่ะจากความไม่เท่าเทียมสู่ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของ GDH ค่ะ พี่บอสพี่เจฟพี่อิงฟ้าพี่เต้ยและพี่เก่ง เธอ เอามารวมกันได้ยังไงอ่ะ แรงไปปะ มาค่ะพร้อมค่ะตัวอย่างภาพยนตร์วิมานหนาม OFFICIAL TRAILER มาดูพร้อมกันค่ะ 1 2 3 ป่ะ
ขอบคุณนะพี่
เสียงเขาปะเสียงเขาปะเสียงเขาปะเดี๋ยวดูให้ที
ที่อดทนกันมาได้ เดี๋ยวผมจะ
เธอฉันดีใจอ่ะฉันดีใจเอามาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเข้าอีกทีนึงนะหนึ่งสองสามมาค่ะตัวอย่างภาพยนตร์วิมานหนามค่ะ Official Trailer พร้อมหนึ่งสองสามไป
ขอบคุณนะพี่ที่อดทนกันมาได้ เดี๋ยวผมจะรีบเก็บเงินมาจ่ายงวดสุดท้ายพี่ ที่ดินนี้มันจะได้เป็นชื่อพี่สักที แต่งงานกันนะ
แต่งงานกันนะ เอ้ย เอ้ยตายเหรอ
ชาติหน้าเองไม่ต้องเกิดมาเป็นลูกแม่นะ เองจะได้ไม่ลำบากแบบนี้นะเสก
แม่ปรึกษาหน่อยสิโฉนดที่ดินตรงนี้เนี่ยรวมบ้านแล้วก็สวนทุเรียนไว้ด้วยใช่ไหม
ครับ
แกจะได้ไม่ต้องเกิดมาลำบากแบบนี้
ทางกฎหมายคุณกับผู้ตายก็เหมือนเป็นเพื่อนกันน่ะ
ทองคำพี่เจอผู้ใหญ่บ้านแกเตือนมาว่าอะไรที่เป็นชื่อพี่เสกอะ ให้รีบเปลี่ยนเป็นชื่อแม่ ซึ่งที่ดินเนี่ย ก็ชื่อพี่เสกใช่ไหม
ไม่ เรา ทุกคนมาเล่นเรื่องนี้กันเลยเหรอ
ต่อให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมกันออกมา ก็ช่วยไม่ได้เพราะกฎหมายมันไม่มีผลย้อนหลัง
คนแบบพวกเราอะจะโง่ยกทุกอย่างให้ผู้ชายไม่ได้หรอกนะ
เราจะโง่ยกทุกอย่างให้ผู้ชายไม่ได้หรอกนะ
ชีวิตลูกก็เหลือแค่สวนทุเรียนแล้วแม่
มีแต่แม่เท่านั้นแหละที่ดูไม่ออกว่ามึงมาเอาคืน
มึงคิดว่ากูโง่
ผมขอบวชให้แม่แทนพี่เสก ขอผมเป็นลูกชายแม่อีกคนนะ
เฮียสวยมาก
แม่เขาก็ไม่ยกให้มึงหรอก
แต่พี่หมูก็ไม่ใช่ลูกเขานี่พี่หวังเหรอ ผมลืมไปแล้วเนี่ยว่าแม่เก็บพี่หมูมาเลี้ยงอะ
เกิดมาฉันไม่เคยมีบุญวาสนาเหมือนคนอื่นเขาเลยนะแม่เซ็นยกบ้านให้ฉัน
มาแล้วดีมาก
กูเคยบอกมึงเลยได้มึง
ลูกมึงแหละสันดานโจรปล้นบ้านกู
กูไม่ให้มึงเอาอะไรไปทั้งนั้นอ่ะ
ถ้ากูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้
มึงกูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้
ของโลกกูมึงเจาะจมูกเป็นควายอย่างเงี้ยมึงจะพูดอะไรไม่เข้าใจไง
เฮียดีสัตว์ โอ้ โห เกินไปปะไอ้ เฮีย
กูบอกแล้วไง กูไม่ให้น้องกูไปกับมึง
โอ้ เกินไปไหมเฮีย เกินไปไหมอะ เกินไปไหมอะ กูจะบ้า กูจะบ้า คือศิลปินที่เรารักทั้งคู่มาอยู่ในเรื่องที่เขาไม่คิดว่าเขาจะมาอยู่ได้อะ เรื่องที่มันเป็นแบบชาวบ้านมากๆ local มากๆแบบเนี้ย เราแบบไม่คิดว่าเขาจะมาอยู่กันที่นี่อ่ะแล้ว
ขอบคุณนะพี่
มึงเข้าใจว่าเขาเล่นกันสุด
เดี๋ยวผมจะรีบเก็บเงินมาจ่ายงวดสุดท้ายพี่
แล้วเราเป็นคนที่ชอบ
มันจะได้เป็นชื่อพี่สักที
หนังดีอารมณ์แบบนี้มากที่แบบ แรงแค้นอ่ะเราเป็นคนโรคจิตประมาณนึงเลยนะเราบอกเลยว่าเป็นคนโรคจิต ดูดิ ไอ้ที่แล้วเขาไล่ mood trailer ดีมาก เริ่มด้วย dramatic ค่ะทุกคนค่ะ
ไม่ต้องเกิดมาเป็นลูกแม่นะ
ไม่ต้องเกิดมาเป็นลูกแม่แล้วนะ
ไม่ลำบากแบบนี้นะเสก
แม่ปรึกษาหน่อยสิโฉนดที่ดินตรงนี้เนี่ยรวมบ้านแล้วก็สวนทุเรียนไว้ด้วยใช่ไหม
โอ้ยพี่ฟ้าก็ดีมากแล้วแบบมึงเข้าใจป่ะว่าเขาไม่ได้เล่นแค่หน้าเขาเล่นแววตาเขาเล่น
เข้าใจก่อนว่า
ทุกอย่างกัน
คุณกับผู้ตาย
ทุกคนเลยอ่ะ
เพื่อนกันอ่ะ
ทุกคนรู้จักเจฟซาเตอร์อยู่แล้วแล้วทุกคนได้เห็นผลงานเจฟซาเตอร์ที่ทำผลิตออกมาเองด้วยนะตอนนี้ที่เป็น MV เจฟซาเตอร์คือบอกได้เลยว่าเจฟซาเตอร์เก่ง พี่อิงฟ้าเราก็เห็นเขาเล่น
ซึ่งที่
ไอ้นี่มาล่าสุดถูกไหม
ก็ชื่อพี่เสกใช่ไหม
ซึ่งมันยิ่งทวีคูณความเก่งและความดังของคนหลายๆคนนะตอนนี้บน คอนเทนต์ที่มันพูดอยู่นะตอนนี้เว้ย
ผลย้อนหลัง
มันเลยแบบ
คนแบบพวกเราอะ
มึง
โง่ยกทุกอย่างให้ผู้ชายไม่ได้
ชีวิตลูกก็เหลือแค่สวนทุเรียนแล้วแม่
แล้วเนี่ยเสียงไวโอลินนั้นลดมากเลยอ่ะ
ก็มึงเอาคืน
มึง
คิดว่ากูน่ะโง่
มึงคิดว่ากูโง่เหรอ
แม่พิเศษ ขอผมเป็นลูกชายแม่
มึงแล้วนี่วัดไหนเนี่ย
มึงเอาใจทำดีให้ตาย
วัดพม่าเหรอ
แม่เขาไม่ยกให้มึงหรอก
แต่พี่หมูก็ไม่ใช่ลูกคนนี้
เฮียวัฒนธรรมสวยมากเลย
ผมลืมไปแล้วเนี่ยว่าแม่เก็บพี่หมูมาเลี้ยงอะ
เกิดมาฉันไม่เคยมีบุญวาสนาเหมือนคนอื่นเขาเลยนะแม่เซ็นยกบ้านให้ฉันได้ไหม
กูเคยบอกมึงเลยได้มึง
กูเคยบอกมึงเหรอว่ากูจะให้มึง
โจรปล้นบ้านกู
กูไม่ให้มึงเอาอะไรไปทั้งนั้นอ่ะ
ถ้ากูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้อะไร
ถ้ากูไม่ได้กูก็มึงก็ไม่ได้
กูมึงเจาะจมูกเป็นควายอย่างเงี้ยมึงถึงพูดอะไรไม่เข้าใจไง
ว้ายเจาะจมูกเป็นควาย โอ้ย เกินไปบ้างเอีย
กูบอกแล้วไง กูไม่ให้น้องกูไปกับมึง
ไม่ให้น้องกูไปกับมึง กูจะบ้า กูขอใช้คำนี้ได้ปะ เหนื่อยมากเลยอ่ะเป็นการ react ที่เหนื่อยมากเลยอ่ะ ต้องบอกว่า ไม่คาดหวังว่าจะขนาดนี้แล้วเธอจะบอกให้นะถ้าเธอไม่ใช่แฟนคลับที่ติดตามแล้วแบบดูมาก่อนหน้าเนี่ยแต่คือเธออ่ะเป็นแฟนคลับที่แบบมาถึงแล้วมา react เลยอ่ะเธอจะรู้สึกสดใหม่กับสิ่งนี้มากซึ่งฉันน่ะสดใหม่มากตอนเนี้ยแล้วฉันแบบ คือเราอ่ะตามพี่เจฟเรารักพี่เจฟมากแล้วเราก็รักพี่อิงฟ้ามากและเราก็รักพี่ เต้ยมากเช่นกัน เธอก็รู้ว่าฉันรักเก่งน้ำปิงขนาดไหน และสิ่งที่ฉันมาเจอน้องเก่ง เธอก็ต้องเข้าใจเนาะ สิ่งที่เจอแบบ มันเกินคาดมากแล้วมันเกินคาดในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะเป็นภาพยนตร์ที่บอกเล่าความเป็น LGBTQ อะไรบางอย่างได้อย่างดีมากเว้ยแล้วเราน่าจะได้ ข้อคิดจากเรื่องนี้ไปเยอะมาก แล้วเข้าใจคำว่า บอสนฤเบศโกโนปะ ที่ เป็นคนที่คิดอะไรในเชิงสัญญาหมดเลยอะไรเงี้ยเราเลยอยากจะชื่นชมพี่บอสว่า เราน่าจะได้เห็นผลงานแซ่บๆ dialogue ถึงใจ อะไรบางอย่างผ่านการแสดงแบบ grunge ของพี่อิงฟ้าและ ความ deep deep ของพี่เจฟอะ คือแบบแล้วแม่เล่นดีมาก กูเลยแบบไม่รู้จะพูดว่าอะไรเลยนอกจากเดี๋ยวจะต้องไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ในโรง และทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองไม่กรี๊ด เพราะว่าดิฉันเป็นคนชอบดูหนังแบบนี้มากอะหนังตบตีหนัง ริษยาเนาะ ไปทุกคน เดี๋ยวมา react ให้ใหม่ใครอยากให้ react อะไรก็บอกนะถ้าแบบมีวีไฮมาเดี๋ยวอาจจะมาพูดคุยกันอีกเหมือนเดิมโอเค see you bye.